สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีครับแม่ค่ำครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
อ่ะ ครับ
งวดที่ผ่านมาค่ะแม่ค่ำเพิ่นให้เลขเนาะค่ะคลิปแรกเลยค่ะ
ตอนนี้คุณแม่ยกโซ่นะครับอ่ะนี่เห็นบ่
เลขของแม่ค่ำเข่าค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้มา
เขาคักเขาเนี่ยเนาะคุณแม่เนาะ
เพิ่นเสี่ยงเลขสามสามศูนย์เนาะค่ะเลขที่เพิ่นเสี่ยงแม่นบอกคะคุณแม่งวดที่ผ่านมาคลิปแรก
ครับ
แม่น
ค่ะแล้วก็หนึ่งสามศูนย์เนาะค่ะ
ค่ะ
คุณแม่เพิ่นให้เลขเพิ่นตีจากฝันพร้อมค่ะ
ที่จากฝันแล้วก็ไปเสี่ยงอีก
อยู่นี่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
เขาจังๆเนาะครับเนาะ
ค่ะผู้ไร้กลับได้เต็มๆค่ะถือว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมเข่าจนสิเบิดหน้ากระดาษแล้วค่ะ
ครับ ครับอ่ะของแท้ของแท้เนาะครับเนาะเขาทุกโตครับ
เลขเพิ่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามสามศูนย์สามศูนย์สามศูนย์เขาทุกโตครับ
ค่ะของแท้ค่ะ
อันนี้เพิ่นไปซื้อเพิ่นไปซื้อสามตัวคือกันน่ะบ่ตัดซื้อนี่
ครับ อืมครับ
ผู้เพิ่น
อืมค่ะแล้วงวดนี้คุณแม่มาตามต่อฝันจังไดนอ
ครับ
เขาเฮ็ดมาเฮ็ดฟาร์มงัวให้มาเฮ็ดฟาร์มงัวให้เพิ่นก็เอาเนื้อมาให้พร้อมมาเฮ็ด
อืม
อืม
ฟาร์มงัวบักใหญ่เอาเนื้อให้
ค่ะ
เอาเนื้อให้บัดนี้ถังหนึ่งเป็นถังไดบัดเนื้อเก่าก็มีเนื้อใหม่ก็มี
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่า อันเพิ่นว่าถ้ากินบ่เบิดนะเอาแบ่งหมู่นำเด้อให้หมู่กินนำแหน่แม่ก็คิดว่าพวก
อืม
เค เอฟ ซี สิมานำบ่วิกนี่
อืมครับ
อืมค่ะ
ก็เลยว่า
มี ครับ
บ้านนี้เพิ่นว่าให้ให้แบ่งหมู่ในเด้อแม่ก็กำลังสิเอาไปแบ่งหมู่หามไปกระพอได
ค่ะ
หามไปกระพอใส่ถังนั่นหามไปกำลังสิแบ่งหมู่นั่นมาเจ้าของนั่นมาคาบขาไว้
อืม
ขาบขาไผ
ขาบขาแม่ไว้ดึงมันดึงไว้มันบ่ให้เอาไปมันเลยก็แม่ก็เลยเอามือเบื้องหนึ่งน่ะตบหัวมัน
อืม อืม
ตบหัวตบหม่องปากมันนี่นะ
ครับ
ค่ะ
ปากกระแปดแม่ว่า
อืม
ปากกระแปดแปดมือกะห้า
ครับ
แม่ว่าห้าห้าแปด
อืม
ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
แม่ให้ห้าห้าแปด
แปดห้า
ห้าแปด
แม่น
ฝันซ้ำนี่บอกคุณแม่
ก็พันทำนี่เพราะว่ามันให้พวกนั้นไปมันให้ตัวใดวะเบิ่งเด้อหนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งหนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดหาเนาะคุณแม่
ค่ะ
แปดห้าห้าแปดนั่น
ฝันว่า คุณแม่ฝันว่าเขาเอาเนื้อมาให้
เขาเอาเนื้อมาให้ใส่ถังเจ้าของฟาร์มงัว
อืม เจ้าของฟาร์มงัว
ค่ะ
เพิ่นว่าอันกินบ่เบิดย่านกินบ่เบิดก็เอาไปให้หมู่นำในเด้อเพิ่นว่ากำลังสิเอาไปให้หมู่นั่นหมามาคาบขาไว้บ่ให้ไปเอาไป
อืม
กำลังหิว
กำลังหามกัน
หามกันกับกับคุณพ่อ
หามกัน
แม่นสิเอาไปแบ่งสิไปแบ่งหมู่
สิเอาไปให้หมู่ เลขสิ
หามกัน
หมามันคาบไว้
บ่หามนำบ่
สิว่าหามซะบ่คุณแม่ครับ
เลขสิบ่หามนำบ่คุณแม่เพราะว่าคุณแม่หามเนื้อ
เนื้อเนื้อกันเนื้อกันหนึ่ง
หามหามเนื้อได้ล่ะ
กัน แม่น
เนื้อกันหนึ่งเนาะผู้เฒ่ากับเก่า
ผู้เฒ่าสองฝั่งเนื้อนี่เป็นหนึ่งอยู่แล้วสิบ่เก่าหนึ่งเก่าบ่
บ่ฮู้แหล้วตัวนั้นเนาะก็ตีอะตี
อาอายุแม่จักปีครับขอโทษขออภัยถามเพิ่มเติมใหม่จักอายุแม่จักปีเนาะครับ
อายุเพราะว่าม้าขาบขาคุณแม่
ครับ
อายุหกสิบสามย่างหกสิบ
หกสิบ
อืม
สี่
หกสิบสามอย่างหกสิบสี่
สิบสามอย่าง
แม่น
ตัวนี้สำคัญค่ะท่านผู้ชมติดอายุคุณแม่ไว้นำเนาะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
หมามาคาบ
หมามาดึงไว้บ่ให้เอาไปให้คนน่ะนะบ่ให้เอาเนื้อบ่ให้เป็นเนื้อแบ่ง
มาดึงไว้
ค่ะ
อันที่มาคาบนี่มาคาบขาดูครับ
ได้คาบขาบ่คะ
ขาบขาดึงไว้
ครับ คาบขาเลยเนาะแต่ว่าบ่มีเลือดมีหยัง
อืมคาบขา
บ่มันขาบไว้
ค่ะ
อืม
ซื่อๆมันขาบแล้วมันพอเอามือตบปากกับตบหัวมันก็
ครับ อืมก็ออกก็คายออกเนาะ
คายออกนะ
อืม ค่ะ
ครับ
เลขคุณแม่ตีให้ตัวใดนอ คุณแม่ตีให้ในความฝันนี่
ห้าแปด
ห้าแปดเนาะห้าแปด
สามตัวค่ะ
ห้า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 แปด
ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด เป็นเลขที่แม่คำตีให้เนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
แอดตีเพิ่มเก้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
ครับกับอายุแม่
ตีเพิ่มให้กับอายุของคุณแม่เนาะค่ะ ค่ะ คุณแม่มีตีเพิ่มอีกบ่
แม่ว่าแม่ว่าเนื้อก็หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
หมาก็หนึ่งได้
เนื้อหนึ่ง มาก็หนึ่ง
มากะหนึ่ง
แม่ว่าหนึ่งแปดห้าได้แม่ว่า
หนึ่งแปดห้าบ่
หนึ่งแปดห้านำอีกคุ้มหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะเป็นเลขที่คุณแม่เพิ่นตีให้ค่ะ
อืม ครับ
เป็นแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็ไปเลือกเอา มักตัวใดชอบตัวใดเนาะค่ะ
ครับ
ตีซอยกัน
ฝันว่าได้ ครับ
ตีซอยกันตัว
ค่ะ ค่ะ
หามเนื้อหามใส่หยังคุณแม่
หามไปแจกหมู่
หามใส่คู่บ่หรือหามใส่หยัง
หามใส่ถัง
หามใส่ถัง
ถัง
อืม
เนื้อ
สีนั่น
เนื้อนั่นก็เต็มถังเลย
เต็มถังแล้วแล้วทั้งกระดูกขางทั้งอีหยังเพิ่นว่าเนื้อเก่าก็มีเนื้อใหม่ก็มีเด้อเพิ่นว่า
ป๊าดโถ อืมนี่ล่ะเขาว่า
อันย่านกินบ่เบิดนั่นเอาไปแบ่งหมู่นำ
นี่ล่ะน่าสิเป็นอันเก่ากินบ่ทันเบิดอันใหม่ก็มาอีกครับผมเป็นโชคเป็นลาภกำลังสิเข้ามาเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ ที่เพิ่นฝันว่าผีพอว่ากินอยู่เบิดปีเนาะค่ะ
แม่นแม่นครับแม่นครับ
ค่ะ กินเนื้ออยู่เบิดปีกินจั่งใดก็บ่เบิดเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
แต่คุณแม่เพิ่นฝันเลขเข้าแรกๆเนาะค่ะ
ครับ
ก็สิแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม สิทยอยมาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆเนาะค่ะ
ก็อย่าลืมติดตาม
ตอนนั้นก็หาสะดงแล้วเพิ่นบอกว่าพอเจ้านั่นแบ่งให้นั่นจะกินเบิดปีก็บ่เบิดดอกเพิ่นใส่กระ
อืม ครับ
อืม
ตาให้เพิ่นก็ว่าจังซี่
อืม
ค่ะ
มันก็สิคือในฝันอยู่ตัว
ครับก็สิมีมาตลอดเนาะคุณแม่เนาะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็สิเข้าตลอดก็อย่าลืมตามคุณแม่ไว้เนาะครับเนาะเพราะว่าแนวทางตรงนี้คุณแม่นี่เข้ามาตลอดครับผม
ค่ะ ค่ะ
มื้อนั้นก็มาแน่อยู่
ครับ
ค่ะ งวดที่ผ่านมาคุณแม่ก็ให้คลิปแรกเนาะ
ครับ
แม่
คุณแม่หมานคลิปแรกค่ะ
ครับ
คลิปแรกแหกหมาน งวดนี้ก็ขอให้หมานคลิปแรกอีกเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ งวดว่างหันนี่ได้แน่บ่คุณแม่
ได้แน่อยู่พอได้ป่น
อืมหมานเนี่ยพอได้
อืม
ได้แกงอยู่
พอได้ปนอยู่เนาะค่ะค่ะก็ให้โชค
ป่นอยู่ อ่าพอได้ป่นอยู่อา
พวกเค
เอฟซี
เอฟ ซี
ครับ
นำค่ะ
ก็ขอให้หมานนำกัน
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณแม่ก็บ่น่าจะพลาดเนาะคุณแม่เนาะก็น่าสิ
ค่ะ
พอได้ป่นได้แกงคู่คู่คู่คนอยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ติดตามแม่ค่ำกับพ่อเป็ดไว้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าอยากได้โชคใหญ่เนาะค่ะเพราะว่าแม่ค่ำกับพ่อเป็ดนี่เป็นผู้ที่ให้โชคกับท่านผู้ชมมาหลายงวดแล้วค่ะก็สิมีงวดเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะค่ะ
ครับ ครับ
แต่ส่วนมากสิเข้าเนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
ส่วนมากสิเข้าเลขเพิ่นค่ะฝันแม่นค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังแล้วขอให้ เค เอฟ ซี และเฮาเก็บลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบ
อืมครับ
บางที่ก็สิเข้าสามโตบางที่ก็สิเข้าหกโตเด้อ
อืมบ่แน่เนาะครับคุณแม่เนาะ
ค่ะ
มันแน่แล้วโชค
อาจจะโชคดีได้รางวัลที่หนึ่งกับคุณแม่ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับให้ไปหาลองไปหาเบิ่งถ้าได้ก็ลองจับไปจักใบสองใบเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็มาค่ำแน่เนาะคุณแม่เพิ่นมาตาหน้าค่ำค่ะมาตามคุณแม่แต่เช้าแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ค่ะ
ครับ ครับ อืมเวียกคุณแม่เพิ่นก็หลายครับ เวียก
บ่
ค่ะ
หลายเนาะคุณแม่เนาะ
อยู่แล้วเนาะยามเวี
ครับ
ค่ะ
ยกยามงานเนาะ
ครับเวียกหลายเนาะยาม
ค่ะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ที่มาค่ำบ่เป็นหยังค่ะ แอดสิฟ้าว ลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
ในมื้อนี้ล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณแม่ค่ำหลายๆค่ะขอบคุณค่
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณแม่
ะ
ค่ะ
คำครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ แม่ค่ำนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่า มีเจ้าของฟาร์มงัวว่าซั่น เอาเนื้องัวมาให้แม่ค่ำว่าซั่น ถังหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ เอามาให้เต็มถังเลยเพิ่นว่า แม่ค่ำนี่ก็เลยว่ามันหลายแฮงกินบ่เบิดดอกว่าซั่น สิเอาไปแจกคนว่าซั่น ก็เลยหิ้วคนละฝั่ง กับสามีเพิ่นเนาะค่ะหาม หามคนละฝั่งเพิ่นว่า หามไปสิไปแจกคนแต่ว่ามีหมาอยู่เฮือนเพิ่นบ่ให้เอาไปเพิ่นว่ามาคาบขาแม่ค่ำไว้เนาะค่ะ ว่า บ่ให้แม่ค่ำเอาไปแม่ค่ำก็เลยเหยิกฝ่ามือ ตีหัวหมาเนาะค่ะ เหยิกฝ่ามือนี่ตีหัวหมา หมาก็เลยปล่อยเพิ่นว่าค่ะหมาก็เลยปล่อยแม่ค่ำนี่ก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือห้าห้าแปด ห้าห้าแปดเป็นเลขตีจากฝันค่ะ มือก็ห้าเพิ่นว่ามือเหยิกใส่หมาเนาะค่ะหัวเพิ่นตบหัวหมาหัวนี่ก็ห้าเพิ่นว่าค่ะ ส่วนแปดนี่เป็นปากเพิ่นว่าเพราะว่าหมานี่คาบขาเพิ่นเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้มาเป็นห้าห้าแปดเนาะค่ะหรือสิตีอีกมุมนึงก็คือ ตีนเพิ่นเนาะค่ะตีนเพิ่นก็เป็นห้าห้านิ้วเนาะค่ะเพราะว่าหมาคาบขาคาบตีนเพิ่น เพิ่นก็เลยตีให้เป็นห้าห้าแปดเนาะค่ะ เลขสามตัวส่วนอีกคุ้มหนึ่งเนาะค่ะที่คุณแม่เพิ่นให้มาก็คือหนึ่งแปดห้าเพิ่นว่าค่ะหนึ่งแปดห้า หนึ่งนี่ก็คือหมาเพิ่นว่าหมาน้ำหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ หรือว่าเนื้อนี่ก็น้ำหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ ส่วนแปดนี่เป็นปากเพิ่นว่า ปากหมาเพิ่นว่าหมาอ่าเนาะค่ะหมาอ่าปากใส่เพิ่นว่า ส่วนห้านี่ ก็ตีมาจาก มือเนาะค่ะตีมาจากมือหรือว่าหัวหมาเพิ่นตีเป็นห้าค่ะ ให้อีกคุ้มหนึ่งก็คือหนึ่งแปดห้าเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันค่ะ ส่วนเก้าหนึ่งเก้านี่ก็เป็นเลขตีจากฝันค่ะเพราะว่า แม่ค่ำนี่ก็เป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะสามีเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ หามถังเนื้อ คนละฝั่งเพราะว่าเพิ่นหามเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นหามกันเพิ่นว่าค่ะ ถังเนื้ออยู่กลางเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตีให้อีกเนาะค่ะคุ้มหนึ่งเป็นเก้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะผู้เฒ่าน้ำเก้าเนื้อน้ำหนึ่งเนาะค่ะเก้าหนึ่งเก้าค่ะเป็นเลขตีจากฝันค่ะ หกสามอย่างหกสี่นี่เป็นอายุของแม่ค่ำเนาะค่ะ แม่ค่ำนี่อายุหกสิบสามปีเต็มเนาะค่ะอย่างหกสิบสี่ปีค่ะ ติดอายุไว้นำเนาะค่ะเพราะว่าหมาขาบขาเพิ่นค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่ค่ำสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัดนำแน่กลับนำแน่หมุนนำแน่กันไว้ค่ะ ค่ะถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจคลิปที่สาวหนิงนำเสนอเนาะค่ะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเด้อค่ะ ค่ะคลิปนี้สาวหนิงขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ